ครับ วันนี้หวยออก ข้างบนเก้าเจ็ดแปด หลักสิบสองร้อยหกร้อย หนึ่งงวด หกร้อยสองงวด คือวันนี้ เด่นศูนย์สองห้าหกเจ็ดนะ แล้วก็หลักหน่วยศูนย์สองสี่ห้าเจ็ด จับคู่กันได้เจ็ดแปดนะครับ ยี่สิบห้าชุดมันก็มีเจ็ดแปด ตัดด้วยแต้มเหลือสิบกว่าชุดนี่หลุดนะครับ ก็เลย ลงต่อครับ งวดที่หกร้อยสามสรุปแล้วถูก บนเนี่ย หกร้อยสองงวดติดต่อกันนะครับ ติดตามดูต่อไปครับหลักสิบบน งวดที่หกร้อยสามนะ งวดที่หกร้อยสามครับ เดี๋ยวมาดูงวดต่อไปครับงวดวันที่สิบหกตุลา หกแปดหลักสิบบนนะ จะเป็นตัวไหนบ้างแล้วเราก็จะมาจับคู่กัน ยี่สิบห้าชุดแล้วก็หาแต้มมาตัด หรือหาเลขเด่นตัดนะครับ ตอนนี้จะรูดให้ดู ย้อนสถิติ ย้อนสถิติให้ดูนะครับสักสิบนาทีแล้วก็จะ รูดมาหางวดปัจจุบันอย่างด่วนนะครับ ถ้าใครเห็นอยู่ใครตามใครเหมาทั้งหมดก็ได้นะ ถูกอีกแล้วครับงวดก่อนรุ่นสี่หกตรงๆงวดนี้ก็เจ็ดแปดตรงๆเลขล่างก็เจ็ดเจ็ดตรงๆนะครับออกเจ็ดเจ็ด ข้างล่างก็เข้านะครับ แต่ว่าเข้าชุดใหญ่ยี่สิบห้าชุด ชุดตัดด้วยแต้มนี่แต้มหลุดครับ อาจารย์เลือกแต้มมาให้ผิดนะ ขอไปกับมือไปโดน ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ มันเพี้ยนไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูใหม่ อาซักนี่ ที่วันนี้ก็ได้ครับเลาะสองร้อยกว่านะ เลื่อนไป ขอเวลาสักแป๊บครับเพื่อให้โฆษณาได้มาเล่นนะ วันที่สองร้อยยี่สิบเด่นหลักสิบหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สองสามนะ สองร้อยยี่สิบหก หลักสิบสี่นะออกหนึ่งสี่หนึ่งครับ กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูล เข้าทุกงวดนะหกร้อยกว่างวดนี่ หลักสิบนี่จะอยู่ที่เดิมหรือมันจะเลื่อนไป เดี๋ยวอาจารย์ จะโพสต์ให้ดูแล้วก็จะไปวิเคราะห์อีกทีนึงว่า ความเป็นไปได้มันจะได้ไหม อย่างงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเนี่ย อาจารย์เห็นแล้วว่ามันก็ไม่น่าจะ ก็เลยเพิ่มเติมสูตรใหม่แล้วเวลาจับคู่ อาจารย์เลือกกลุ่มใหม่มาให้ ปรากฏว่ากลุ่มเดิมมันหลุดนะครับที่โพสต์ให้ดูนะ นี่ครับ ไปอยู่ตัวที่เจ็ดนะครับไอ้สูตรเก่านะ สูตรใหม่นี่เข้านะครับ ใหม่นี่อยู่ตัวที่สาม ก็ถือว่าสุดยอดมากครับหกร้อยสองงวดนี่ ยังเห็นอยู่แค่นี้นะ ตามดีๆนะครับ นะมีคอมเมนต์อยู่ อุ้ย จะปิดตรงนี้ก่อน วันที่สองร้อยกว่า เมาส์นี้เลื่อนไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเลื่อนปุ๊บตำแหน่งมันจะ รูดทันทีนะ ตอนนี้เรามาย้อนสถิติดู หลักสิบบน หกร้อยสองงวดผ่านแล้วครับ ตอนนี้กำลังไปสู่งวดที่หกร้อยสาม มันเริ่มที่จะ หลุด จากตำแหน่งเดิมนะ เลื่อนออก งวด ที่หกร้อยสามนี่มันจะเลื่อนเข้าหรือไม่ เดี๋ยวอาจารย์ต้องวิเคราะห์คำนวณอีกที ดูดีๆครับกดติดตามไว้นะมีโชคมีลาภ กับข้อมูลที่เห็นกับตาคำนวณจริง ดีกว่าไปเอาของผีสางนางไม้ ของอาจารย์นี่คำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ ใช้วนเวียนกันทั้งหมด สี่เครื่องตอนนี้เหลือสี่เครื่อง จากทั้งหมด ห้าหกเครื่องนะมันพังไป ตอนนี้เหลืออยู่สี่เครื่องครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ถูกเลขก็ จะสมนาคุณอาจารย์บ้างก็ได้นะครับ ต้องเล่นแบบลงทุนธุรกิจ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะครับเจ็ดเจ็ดล่างนี่ก็ถูกนะครับดูดีๆ แต่ว่าถูกชุดใหญ่ เอาไปเป็นแนวทางก็ได้ครับไปตัดให้เหลือน้อยชุด สำหรับลงทุนน้อยๆหน่อย แต้มนี่ก็ไม่แน่นอนนะครับ การคำนวณนี่ยากมาก คำนวณไม่ยากครับแต่ว่าการตัดคัดเลขแต่ละสูตรมานำเสนอนี่ ว่าจะเอากลุ่มไหนสูตรไหนมาไอ้มันตรงกับกองสลาก ที่ก็จับขึ้นมานะ งวดที่ห้าร้อยหกสิบหกนะครับผ่านไปแล้ว โอเคครับงวดที่ห้าร้อยแปดสิบสี่ หลักสิบบนศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้านะ หก สอง ศูนย์ เก้า หลักสิบบนงวดหกร้อยนะ ห้า หนึ่ง สี่ สาม หกนะครับออกสาม ห้า หก หลักสิบบนงวดที่หกร้อยหนึ่งอันนี้เลื่อนนะเนี่ย แปด ศูนย์ สอง สี่ ออกหก สี่ หก งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยครับ หก สอง ห้า ศูนย์ เจ็ดนะมาอยู่ตัวนี้เลย ออก เจ็ด แปดนะครับเก้า เจ็ด แปด เจ็ดหลักสิบ งวดวันที่สิบหกตุลาหกแปดนะ หลักสิบบนสาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า ถ้าเลื่อนเป็นศูนย์ไหมถ้าไม่เลื่อนเป็นห้าไหมหรือถ้าย้อนกลับ ไปอยู่ที่เดิมอ่าเรายังไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้จับยังไม่ได้ออกหวยอยู่ที่การ คำนวณ การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น อาจารย์ให้ดูก่อนนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาหกแปด เก็บใส่กระเป๋าไว้นะครับ เรามาวิเคราะห์ร่วมกันว่า มันจะอยู่ที่ห้าตัวนี้หรือจะเลื่อนไปอีกตัวหนึ่ง นะครับหรือจะเป็นตัวเดียว หรือจะอยู่ตำแหน่งสามตัว นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ งวดที่ผ่านมานี่คือ ถูกครับ นี่ครับ เจ็ดแปดครับที่คำนวณไว้ เจ็ดแปดนะ นี่คืองวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดครับที่อาจารย์โพสต์ไปให้ดูใน YouTube คลิกเข้าไปดูครับช่องอาจารย์แอด แอดคารามาย variety ครับนี่ขึ้นมานี่นะ ช่องนี้ครับแอดคารามาย variety ในตรงนี้นะ นี่ได้ เจ็ดแปดครับงวดก่อนก็สี่หกนะครับ เข้าติดต่อกันงวดที่หกร้อยสองงวดแล้ว หนึ่งเดียวในโลกจริงๆไม่ได้โม้ครับแต่ขี้คุย มันคุยได้ครับเพราะว่ามันเดินมาอย่างนี้จริงๆ งวดที่หกร้อยสามนะครับคืองวดวันที่สิบหกตุลาหกแปดครับจำไว้ดีนะ กดติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาด เพราะว่าจะกลับมาหานี่ก็ยากแล้วนะครับเพราะว่า มันมีช่องเยอะแยะไปหมดต้องกดติดตามกดที่กระดิ่งหรือว่าจดชื่อไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะอัพขึ้นไปให้ชมกันนะครับ